น้องค่ะ
สวัสดีจ้า
อีหลากำลังสิขึ้นฮ้าน
หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ
มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า
บรรยากาศก่อน เด็กน้อยจะขึ้น
หล้าขอเล่าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า
คนจะลุกไหมหรือนั่ง
แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าหาเลี้ยงวัว หดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตาม
เดี๋ยวไปเบิ่งช่วงก่อนคอนเสิร์ตค่ะพี่น้องค่ะ
ก็บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า
คนเริ่มทยอยลุกขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง
เริ่มลังมาหน้าเวทีแล้ว
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
ลูกลูกยางมาเลยเด้อค่ะพี่น้อง
จากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดรางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนและรางวัลดาวรุ่ง ลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยม กับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อย ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ไม่เอาใจมาเป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ยังมาได้แปลงกันเจ้าแววสาใจราชดูพอไปพัทยาบ้านโค เสียงปรบมือสวดสวดค่ะ เสียงปรบมือเด้อจ้าผู้ใดปรบมือคอยถึงรางวัลที่หนึ่งกันแล้วกันค่ะ Thank you ชิคโกแลตนะคะ
โอ้ย Thank you cigarette
โอ้ยเนาะ
จักได้มาแต่ใส่ดอกเว้ย
เอา ได้มาจากนี่ละพ่อ
เขาบอกแต่สามสิบสี่สิบปีที่แล้วคุณ
แม่พ่อ
จ้า
มางามแท้ลา
ใช่ล่ะ
นางฟ้ากะบอทอ
ใช่ล่ะ
มีแฟนแล้วบอ นออายสังทอง
โอ้ยจะได้จังเหลียวเห็น ป้าดพอเห็นแต่ดอกไม้แดง
แม่
จะโดดได้นี่
ไม่แม่ไม่พ่อ
ฮะ
หนูหันมาเพิ่นให้หนูเบิ่งอย่างเด็ดที่แรกหนูก็นึกว่าจะให้เบิ่งโทรศัพท์โอ้ยบัดแนมไปแนมมาอันดอกแดงๆจึงคืงนี่แม่
เออ
โอ้ยก็ใส่ดอกคือกันเนี่ยโอ้หันมาติล่ะ
โอ้ยอยากอายอยากอายรจนา
อันนี้รถจะหน้าดีเนี่ย
จ้า
ไอ้สังทองไปหยังลงไปเฮ็ดหยังข้างล่างอ่ะเนอะ เนอะ หิวอิหยังมาเนี่ยน่ะ แม่ ของขลังก็มี
เราบอกพนันดอกเราแบบแย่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 
เออ ยกให้หมดนะ
จ้า
ยกไม่หมดไม่ได้กลับบ้านนะจะบอกให้
แต่เดี๋ยวนี้จังสิได้กลับบ่ได้กลับตาลอยแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> กินในเบิร์ดเด้อมาเบิ่งหมอลำนั่นมามวนเด้
ไปใกล้ผู้ใดก็บ่ได้
แม่น
ไปหาเสียก็เจ้าดำเป็นทางไปพุ่นประเทศนี้
อันนั้นเด้อซักสุดเด้อค่ะเด้อ
ไหนล่ะ
หาผิวเพิ่นก็ได้
ไปแล้วประเทศไปแล้ว
ลอกออกเบิดล่ะปุ่นไปแล้ว
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะอีหลาขอแนะนำเนื้อแนะนำตัวนะคะเด้อสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวรัตนาพรหอมหวนนะคะมาจากจังหวัดศรีสะเกษล่ะค่ะสิบสี่หมู่สี่ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะน้องอุ้งอิงค่ะลูกแม่หน่อย
โอ้ย
ฮะเอาป้าลิ้นได้ป้าก็เป็นป้าหนูละเนาะ
เหมือดไปเหมือดผู้ไรไป
เบิดแล้วค่ะ
ที่เอาเหมือดแล้วไปต่อเฮา
ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงในเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีเด้อค่ะที่มาให้กำลังใจอีหลาและก็ขอขอบคุณบ้านฮักอีหลาทุกหลังเด้อจ้าที่คอย support และฮักเพลงอีหลามาตลอด ฝากตอนอีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะหอบฝันมาหลังหานเด้อจ้า เด็กตา ดำๆกอดวุฒิมสามจบปศน ภาพจำคือหน้าแม่ พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันบ่หวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังทำเก็บวุฒิมสา อย่างน้ำเสียงใจที่มี หอบกับความฝันพร้อมทำทุกด้านในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้ ในวงพร้อมกันนะจ๊ะหอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง เหมือนฟ้ามันดานพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ทั้งดีใจ ผมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทียมมี เอฟ ซี นำเขา ขอบพระคุณความสวยความงามจากแม่เมคทัวร์ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าที่ฮักแพงอีหลาละจ้าคอยอยู่น้ำอีหลาจนมาระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังนะคะ ที่คอย support และให้กำลังใจอีหลาตลอดอีหลาฮักพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ลองได้ซอยกันลองเด้อจ้า หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง เหมือนฟ้ามันดานพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ทั้งดีใจ ผมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบได้พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทียมมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลัง หาน